อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เพิ่งรดน้ำบอนสีเสร็จนะคะ คลุมหน้าดินเขาแล้ว ตัวนี้ ชื่อว่ารวยล้นฟ้านะคะ เลี้ยงนอกตู้มาโดยตลอด ยุบไป ขึ้นมาใหม่ ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมนะคะ เป็นไม้ที่น่าจะมีหัวแล้วเนาะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า หลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนตัวนี้ก็ น่าจะมีหัวแล้วค่ะ เพราะว่าเลี้ยงมานานมากแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ไม่ทราบชื่อ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่สวย แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ตอนนี้ไม้ก็ ไม้หน้าหนาวนะคะ ก็สวย สวยดี นี่เก้าทับ จากที่มีใบเดียว ตอนนี้มีสองใบแล้วนะคะ แต่เป็นเก้าทับที่ไม่ด่าง เราก็มีเก้าทับด่างเหมือนกัน แต่เขายังไม่โต เดี๋ยวรอเลี้ยงให้เขาโตแล้วจะเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ ตัวนี้ เพชรเจ็ดสี ด่างขาวนิดๆ เหลืองหน่อยๆนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า นางวิชุดานะคะ นางยักษ์วิชุดา นี่ก็เทลปตีเอามาไว้ด้วยกันแล้ว หงเหินก็ หงเหินตอนนี้ มีหน่อแล้ว เนี่ยค่ะหน่อเขา เห็นไหมคะ หน่อเขาเนาะ บ่อเงินนี่สวยจริงๆค่ะ ก็ใช้วิธีค้ำเขานะคะ เพราะว่ากลัวเขา โดน โดนลมโดนอะไรนะคะ นี่ ให้เห็นกันชัดๆ ยุทธหัตถีของเราก็สวยแจ่มจ้า อ่ะ ให้เขา มีโอกาสได้รับแสงแดดนะคะ นี่ก็เบญจรงค์ลายน้ำทองหรือเบญจรงค์น้ำทองด่างนะคะ มีบอนสีให้ชื่นชมทุกๆวัน ไม่เบื่อเลยค่ะ เจ้ากุเปลันนี่ก็สวยจริงๆ อ๋อนี้รอเขาโตนะคะ พูดถึงว่าเขาก็โตช้าเหมือนกันเนาะ แต่สำหรับกระถางนี้ถ้าเขาโตจริงๆ แสดงว่าหัวเขาใหญ่มาก เพราะนี่มันหนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ ในหนึ่งกระถางนะคะ ขอให้ทุกคนรวยล้นฟ้าค่ะ มีความสุขทุกๆคนทุกๆวันนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ